สวัสดีครับ ผมวิน Guru Living นะครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตนะครับ อัตราดอกเบี้ยสินเชื่อรีไฟแนนซ์ของธนาคารกรุงศรีกันนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าจุดเด่นของสินเชื่อรีไฟแนนซ์ของธนาคารกรุงศรีเนี่ย คือเขาบอกว่าดอกเบี้ยคงที่เนี่ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนาน หนึ่ง ปีนะครับ แล้วก็ฟรีค่าจดจำนองด้วยนะครับ แค่นั้นยังไม่พอครับ ยังฟรีค่าประเมินหลักประกันมูลค่า สามพันสองร้อยสิบ บาทอีกนะครับ แล้วให้วงเงินกู้สูงสุด เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาประเมิน ฟังแล้วน่าสนใจใช่ไหมล่ะครับ ข้างในจะมีรายละเอียดอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ คืออัตราดอกเบี้ยนะครับ รีไฟแนนซ์ของธนาคารกรุงศรีเนี่ย เขาจะให้ในช่วงปีแรกๆเนี่ยมีอัตราดอกเบี้ยคงที่ด้วยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะขึ้นตารางให้นะครับ เป็นดังต่อไปนี้นะฮะ เนี่ยนะครับ อัตราดอกเบี้ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของบ้านเดี่ยว บ้านแฝด ทาวน์เฮาส์ ทาวน์โฮม ห้องชุดพักอาศัยนะครับ วงเงินกู้สูงสุดเนี่ยเขาจะให้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาประเมินนะครับ ซึ่งวงเงินกู้อนุมัติเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นสองชุดนะครับ ชุดแรกเนี่ยจะเป็นตั้งแต่ หนึ่ง ล้านถึง หนึ่งจุดห้า ล้านบาทนะครับ ชุดที่สองเนี่ยจะตั้งแต่ หนึ่งจุดห้า ล้านบาทเป็นต้นไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูชุดแรกก่อนฮะ ชุดแรกเนี่ยจะมีอยู่อันที่หนึ่ง สอง สาม นะครับ ดอกเบี้ยชุดที่หนึ่งเนี่ยปีแรกเนี่ยจะคงที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งน้อยมากๆเลยนะครับ ในส่วนปีที่สองถึงปีที่สามเนี่ยจะได้ เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ สองจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ เอ็ม อาร์ อาร์ มันจะอยู่ที่ประมาณเอ่อ หกจุดกว่าๆนะ ลบสองมันก็เหลือสักสี่ประมาณนะครับ ดังนั้นถ้าเราเอาสามปีมาเฉลี่ยกันเนี่ย ตัวแรกเนี่ยจะได้เฉลี่ยสามปีแรกอยู่ที่ สามจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ โอเค หลังจากปีที่สามเป็นต้นไปเนี่ยเราจะได้ เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวที่สองกันบ้างครับ ตัวที่สองเนี่ยปีที่หนึ่ง ปีที่สอง ปีที่สามเนี่ยอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นถึงจะได้ เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนตัวที่สามเนี่ยจะได้ฟรีค่าจดจำนองนะ ปีที่หนึ่ง ศูนย์จุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ปีที่สอง ปีที่สามเนี่ย เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากนั้นเป็นต้นไปจะได้ เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะเดี๋ยวทีนี้เรามาดูของพวกที่วงเงินกู้เกิน หนึ่งจุดห้า ล้านบาทกันบ้างนะครับ ตัวแรกเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นไปตามตารางที่ผมขึ้นให้อยู่นี้นะครับ ก็ลองดูรายละเอียดกันนะฮะ โดยสรุปแล้วนะครับ เอ่อ ไอ้พวกที่เกิน หนึ่งจุดห้า ล้านบาทเนี่ย ในสามปีแรกของธนาคารกรุงศรีเนี่ย เขาก็จะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ถึง สาม กว่าๆครับ สอง ปลายๆถึง สาม นิดๆนะครับ ในสามปีแรก หลังจากนั้นนะครับ จากปีที่สามเป็นต้นไปเนี่ยนะฮะ มันก็จะเพิ่มลดหลั่นกันไปนะครับ เรามาดูในตัวที่น่าสนใจที่ผมคิดว่าโอเคกันนะครับ ถ้าเป็นผม ผมเลือกนะ ผมจะเลือกตัวที่สองนะครับ ในวงเงินตั้งแต่ หนึ่ง ล้านถึง หนึ่งจุดห้า ล้านนะครับ ก็คือคงที่นะ สามปีแรกคุณได้ไปเลย สามเปอร์เซ็นต์ เพราะแบบนี้ครับ ผมมาค่อนข้างจะชอบอัตราดอกเบี้ยแบบ fixed rate คือแบบคงที่ไม่ลอยตัวนะ ในเวลาที่แบบบ้านเมืองหรือแบบสถานการณ์ดอกเบี้ยมันแย่หรือดอกเบี้ยมันลอยตัวอย่างเงี้ยครับ เราก็จะได้อัตราดอกเบี้ยคงที่ สามเปอร์เซ็นต์ ไปเลยครับ เราไม่ต้องมาลุ้นนะฮะ คือผมไม่ค่อยชอบลุ้นเนาะ ซึ่งตรงนี้มันจะสบายใจกว่านะ แต่ถ้าหากว่ายอดสินเชื่อมันมากกว่า หนึ่งจุดห้า ล้านนะครับ ถ้าเป็นผมนะฮะ ผมก็จะเลือกแบบที่สามนะครับ เพราะแบบที่สามเนี่ย สามปีแรกมันได้ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือผมชอบเป็นคนชอบแบบ fixed rate นะครับ แต่สำหรับท่านอื่นแล้วแต่นะครับ แล้วแต่ว่าท่านมีวางแผนยังไงนะครับ อันนี้เราไม่ก้าวก่ายกันเนาะ สำหรับใครที่กำลังงงว่าเฮ้ยไอ้นี่มันพูด fixed rate ลอยตัวอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับว่าอัตราดอกเบี้ยแบบคงที่กับลอยตัวต่างกันยังไง ผมได้พูดไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ อย่างละเอียดเลย แล้วก็เรื่องเอ่อผลิตภัณฑ์เสริมนะครับ ประกันคุ้มครองวงเงินสินเชื่อหรือ เอ็ม อาร์ ที เอ เนี่ยมันเป็นยังไง ผมก็ได้ทำคลิปไว้แล้ว เดี๋ยวจะทิ้งคลิปไว้ข้างล่างของในคอมเมนต์นี้นะครับ ก็เข้าไปดูกันได้นะครับสำหรับใครสนใจนะฮะ ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นข้อมูลของอัตราดอกเบี้ยรีไฟแนนซ์ของธนาคารกรุงศรีนะครับ ซึ่งเริ่มตั้งแต่วันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไปจนถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ถ้าใครสนใจเนี่ยเข้าไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ธนาคารกรุงศรีเลยนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะฮะสำหรับคนที่กำลังมองหาสินเชื่อรีไฟแนนซ์บ้านกันอยู่นะครับ สุดท้ายนะครับก่อนจากกันไปนะฮะอย่าลืมกด Subscribe ช่อง Guru Living ตัวจริงเรื่องที่อยู่นะครับ ผมจะทำการอัปเดตนะครับมาตรการต่างๆเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ ข่าวสาร สาระความรู้ และมาตรการสินเชื่อต่างๆที่จะมีออกมาเรื่อยๆนะครับ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆที่จะมีออกมาอยู่ตลอดนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ